เรามาดูการอัปเดตของ Morning Moon Village กันดีกว่าครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับผมก็อยู่กับการอัปเดตของ Morning Moon Village อีกครั้งหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเกมที่อยากเล่นอ่ะก็ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าอยากเล่นเหมือนกันอ่ะก็ในส่วนนี้ครับผมในส่วน Developer เขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างโอ้โหก็ต้องบอกขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เขาออกมาอัปเดตในวันที่ สิบ เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมมาครับเรามาดูแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันคร่าวๆกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่อัปเดตบ้างมาครับอันที่หนึ่งเลยครับผม White Paper เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า กำหนดออกวันที่ สิบสาม สิงหาคม เอาละ White Paper คืออะไรต้องบอกก่อนนะครับว่า White Paper ก็คือก็คือมันถ้าเป็นภาษาเกมบ้านผมจะเรียกว่า checklist ก็คือว่าในเนี้ยจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วมันจะมีอะไรออกมาบ้าง ในเวอร์ชันเนี้ยจะมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกมาบอกกัน ซึ่งเขาบอกแล้วครับว่า White Paper จะมีวันที่ สิบสาม เดี๋ยววันที่ สิบสาม เรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย วันที่ สิบสาม จะมีอะไรบ้างในเวอร์ชันแรก อันนี้น่าสนใจตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจจริงๆ อืม อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนิดนึง เขาบอกว่าเป็น White Paper เวอร์ชันแรกของเกมนะครับ มีข้อมูลที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับเกมทั้งการทำ yield farming แล้วก็การเล่นเกม การลงทุน แล้วก็อื่นๆ โดยข้อมูลบางส่วนอาจจะยังต้องรอการ confirm อยู่ ซึ่งจะอัปเดตเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ ตอนเกมออกมาเป็น Early Access นะครับผม โอเค อ่า อันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมว่าเดี๋ยวเขาจะมีเอ่อ White Paper ศูนย์จุดห้า ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเวอร์ชันก่อน เอ่อ เป็น White Paper เวอร์ชันก่อนออกจริง แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Early Access อีกอันหนึ่งก็คือมี สอง รอบในส่วนของ White Paper โอเค นี่ชัดเจน อันที่สองครับ Internal Test ก็คือการทดสอบภายใน ต้องบอกว่าเป็นการทดสอบภายในนั่นหมายความว่าพวกเราที่อยู่ภายนอกก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้การทดสอบนี้ โอ้เสียใจ แทบจะร้องไห้เขาบอกว่าจะเริ่มทดสอบในสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน ซึ่งสมัยที่ผมเล่นเกม เล่นเกม ทำงานบริษัทเกมก็ต้องบอกว่าประมาณนี้ครับ เขาก็จะทดสอบภายในกันก่อน นู่นนี่นั่น โอ้ จริงๆอ่ะไปถามแบงค์ท็อปเกมไทยแลนด์ได้ ผมกับแบงค์เนี่ยนะ เรา test เกมกันมาหนักมากสมัยก่อน <laughs> อ่ะ เขาบอกแล้วนะครับ กำหนดการในการทดสอบเกมภายในทีมพัฒนายังไม่เปิดให้คนภายนอกทดสอบ ซึ่งจะทำการทดสอบบน Testnet ของ Bitkub Chain ซึ่งจะมีการปล่อย screenshot และวิดีโอเพิ่มเติมระหว่างการทดสอบ ก็คือประมาณว่าพอเขาทดสอบแล้วเจออะไร มีอะไรเพิ่ม มีอะไรเล็กๆน้อยๆ มีอะไรน่ารัก มีอะไรน่าสนใจ ก็จะ screenshot แล้วก็เป็นวิดีโอมาให้เราดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค เอ้ย ผมลืมบอก ขอบ ขอบคุณข้อมูลจาก Morning Moon Village Official ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ มาครับอันที่สามครับ Early Access นะครับผมกำหนดการปล่อยเวอร์ชัน Early Access ให้เล่นตามจริง คาดว่าจะเป็นคาดว่านะ คาดว่าจะเป็นกลางเดือนกันยายน ตอนแรกเลื่อนมาจากปลายเดือนสิงหาคม ผมบอกทุกคนว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันคอยดูนะ เดี๋ยวปลายเดือนสิงหาต้องมีแน่ นี่ไง ชัดเจนละ โดนเลื่อน โดนเลื่อนไปแล้ว พ้น คิว สาม นี่ที่เรียกว่าขุดหลุด คิว สาม ไปเลยเนี่ย พลาดไปนะ พลาดไปนะนี่ โมโห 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 เราบอกโมโห ก็เลื่อนไปนะครับ ก็บอกว่าตอนแรกจะเป็นปลายสิงหาเลื่อนไปเป็นกลางเดือนกันยา พูดง่ายๆว่าเราจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ตอนประมาณกลางเดือน กลางเดือนกันยากันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เขาบอกว่ายังย้ำอยู่นะครับว่ายังเป็นแค่กำหนดการ เพราะว่าต้องทำการทดสอบ internal test ก่อน เพราะว่าทีมงานยังไม่สามารถประเมินคุณภาพได้ มันจะพอไหม ต้องมีการปรับอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ต้องยอมรับก่อนนะครับว่ามัน มัน มัน มันยากนะครับ กับการที่จะมองว่าเกมเกมนึงออกมา ระบบที่ออกมาในครั้งแรกอันพบ มัน มัน มันเพียงพอไหมที่จะให้คนเล่น เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมีระบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนยังไม่สมบูรณ์ไม่ make sense อะไรเงี้ย มันก็ต้องไปปรับว่าเฮ้ยต้องให้ระบบเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ ถ้ามันมีการปรับแผนอีกหรือเปล่าอะไรยังไง แต่เขาบอกว่าทางนี้คิดแล้วว่าน่าจะไม่เลื่อนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่เรามีโอกาสที่จะได้เล่น โอเค อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย <laughs> ต่อไปครับ เขาจะบอกนิดนึงครับ เป็นหมายเหตุว่าเกมเวอร์ชัน Early Access เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ไม่สมบูรณ์ แต่มีจำนวนฟีเจอร์และเนื้อหาของเกมเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห น้อยนะ ตัวเกมสามารถเล่นได้จริงแล้วจะไม่มีการรีเซ็ตใดๆ แต่ฟีเจอร์ยังจำกัดอยู่ อาจจะประมาณว่า ถ้าเป็นเกมทั่วไปก็ตีบวกได้ สิบ แต่ที่จริงพอเป็น Early Access อาจจะตีบวกได้แค่ สอง ประมาณนี้ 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 ทีมงานจะค่อยๆทยอยอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ โปรดเข้าใจว่าเกมจะดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา และแม้จะมีการทดสอบมาก่อนแล้ว แต่จะต้องมีการพบข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะ ผมทำเกมมาแล้วเกมเนี่ยบางเกมอ่ะมันเปิดมาต่างประเทศมาเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราก็ยังเจอปัญหา ข้อผิดพลาดบางอย่างที่เราเรียกว่าบั๊กในเกมครับผม แล้วก็ทำการแก้ไขกันอยู่ตลอดเวลา อันนี้อยากให้เข้าใจนิดนึง อันต่อมาครับเป็น White Paper เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะออกตอนที่เป็น Early Access ออกมา เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ ศูนย์จุดห้า แหละ แต่ว่ามันก็จะมาเช็คกันดูอีกทีนึงว่า เฮ้ย เอ่อ ตอน test ที่อยู่ในระบบอะกับ test ที่อยู่ข้างนอกอะมันแตกต่างกันขนาดไหน มันจะสามารถเพิ่มได้มากขนาดไหน อันนี้ครับ ด้วยความที่เขาอะ develop เอง คือพัฒนาเองมันจะสามารถทำให้ปรับจูนได้ง่าย ไม่เหมือนการซื้อเกมจากต่างประเทศมา ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ที่ดีอย่างหนึ่งเลย อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขออภัยผู้ติดตามหลายท่านตั้งตารอเกมด้วยนะครับ จะต้องรอด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ เดี๋ยวมีปลอนิดนึง อ่า ปลอเกมยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ แอล ยู เอ็ม ไอ ยังไม่ออกมานะครับ Discord กำลังจะมาเร็วๆนี้ เออ ผมเห็นหลายๆคนที่ เอ่อ เล่นพวก DeFi เล่นเกม เอ็น เอฟ ที พวกเนี้ยจะต้องคุยกันใน Discord นี่ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผม ไม่ค่อยใช้ Discord มันนั่นแหละปัญหา ช่วยกันแชร์ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจเยอะๆครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่ก็คือเรื่องราวที่ทาง Development Plan Update บอกมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปนี้นะ เอารูปนี้นะ ขึ้นเลยแล้วกันนะครับผม ขอขออนุญาตนะ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตพี่ก่อน ขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาต อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อย หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็นี่ก็คือเรื่องราวในการอัปเดตของ Morning Moon Village ในครั้งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว จบแล้ว เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ